โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming อีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราพาทุกคนมาอยู่กันที่หน้าเว็บ VIP Store Shop นั่นเองนะครับผมก็สำหรับ วันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดฟรีให้ทุกคนกันนั่นเองนะครับผมสำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ทุกคนก็กดที่ลิงก์นะครับผมก็เข้ามาที่หน้าเว็บของ VIP ได้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้เราจะมาแจกโค้ดฟรีกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเติมโค้ดฟรีกันนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะผมสำหรับตรงนี้นะครับให้ทุกคนนะผมกรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนะครับ ก็รหัสโค้ดฟรีที่นำมาแจกกันวันนี้ก็เป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนเอาไปใส่เลยนะครับ ก็เป็นโค้ด VIP N C E แล้วก็ R แล้วก็ 4นะครับทุกคนกรอกตามนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วทุกคนกดตรวจสอบการทำรายการทางด้านล่างนี้ไปนะ นี่นะครับผมแลกโค้ดสำเร็จนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่บัญชีนะครับทุกคน โอเคผมก็สำหรับตรงนี้ให้เข้าไปที่ชื่อบัญชีของเรานะครับทุกคน นี่เลยนะผมได้ไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคน5 point นะครับผม ก็ดูได้ตรง point คงเหลือจะอยู่ทางด้านล่างเลยนะ โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโค้ดฟรีนะครับผมก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผมใครที่ไม่ทันก็รอติดตามคลิปหน้าเอานะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแจกอีกนะครับ สำหรับ โค้ดฟรีคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ